อืม เหลือก็แช่ตู้เย็นไว้นะเวลาไปทอด เวลามันเหลือก็แช่ตู้ไว้หรือแช่ฟรีซไว้ก็ได้ แช่ฟรีซไว้ก็ดีเพราะว่า หรือถ้าส่วนมากจะเป็นหกตัวโลเด้อห้าตัวโลจะมีน้อยหน่อยไซส์ใหญ่ๆจะมี จะมีน้อยนิดนึงค่ะ อ่าใครสั่งไปอ่ะทอดเซ็ตขอให้ยำนะถ้าไม่ยำเค็มนะคะคุณเพราะฉันทำเป็นปลาเค็ม ปลาเค็มลาจ้ะ สั่งได้เลยเด้อใน Shopee นะทุกคน เดี๋ยวลงขายวันนี้แหละค่ะถ้ากดไปยังไม่ขึ้นแสดงว่าอ่าทั้ง เขายังไม่ตอบรับอ่ะ แต่ว่าจะลงขายวันนี้แหละเพราะแพ็ควันนี้ละ นี่คือหนึ่งกิโลค่ะมีห้าตัวบ้างหกตัวบ้างเจ็ดตัวบ้างจ้ะแล้วแต่ไซส์ โอเค ท่านคนคะ แพ็คหนึ่งประมาณนี้นะคะ